สวัสดีครับทุกท่าน คลิปนี้ก็มีความเคลื่อนไหวของรถที่จะนำมาเปิดตัวในงาน Motor Expo 2022 นี้นะครับ นั่นก็คือรถ BYD Dolphin รถไฟฟ้า 100% ตัวถัง Hatchback ซึ่งเป็นคู่แข่งโดยตรงกับ Ora Good Cat และ MG4 Electric โดยมีการคาดการณ์นะครับ ว่าจะมีการเปิดตัวในประเทศไทยช่วงปี 2023 ที่จะถึงนี้นะครับ เรามาดูรายละเอียดของตัวรถกันสักนิดหนึ่งนะครับ ด้านมิติตัวถังนั้น BYD Dolphin มีความยาว 4,150 มิลลิเมตร ความกว้าง 1,770 มิลลิเมตร ความสูง 1,570 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ 2,700 มิลลิเมตร มิติตัวถังนั้นจะสั้นและแคบกว่า Ora Good Cat เพียงเล็กน้อยเท่านั้น ด้านขุมกำลัง ในรุ่น Standard 30.7 กิโลวัตต์ ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า Permanent Magnet Synchronous Motor พละกำลังสูงสุด 95 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 180 นิวตันเมตร แบตเตอรี่ BYD Blade Battery ขนาด 30.7 กิโลวัตต์ ขับเคลื่อนล้อหน้า วิ่งได้ระยะทางสูงสุด 301 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน NEDC ในรุ่น Superior 44.9 กิโลวัตต์ ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า Permanent Magnet Synchronous Motor พละกำลังสูงสุด 170 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 290 นิวตันเมตร แบตเตอรี่ BYD Blade Battery ขนาด 44.9 กิโลวัตต์ ขับเคลื่อนล้อหน้า ตัวเลขเคลมจากโรงงานนะครับ อัตราเร่ง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายใน 7.9 วินาที ความเร็วสูงสุด 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง วิ่งระยะทางสูงสุด 405 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน NEDC ด้านการชาร์จไฟฟ้า ใช้หัวชาร์จแบบ Type 2 CCS Combo พร้อมระบบจ่ายไฟฟ้าจากตัวรถ ในรุ่น Standard 30.7 กิโลวัตต์ เป็นการชาร์จกระแสสลับ AC รองรับสูงสุด 6.6 กิโลวัตต์ ใช้เวลา 0-100% ภายใน 5.5 ชั่วโมง และกระแสตรง DC Fast Charge รองรับสูงสุด 40 กิโลวัตต์ จาก 30-80% ภายใน 30 นาที ในรุ่น Superior 44.9 กิโลวัตต์ การชาร์จกระแสสลับ AC รองรับสูงสุด 6.6 กิโลวัตต์ ใช้เวลา 0-100% ภายใน 7.5 ชั่วโมง และกระแสตรง DC Fast Charge รองรับสูงสุด 60 กิโลวัตต์ จาก 30-80% ภายใน 30 นาที ช่วงล่าง ด้านหน้า MacPherson Strut พร้อมเหล็กกันโคลง ด้านหลังเป็น Torsion Beam ระบบเบรกด้านหน้าเป็นดิสเบรกพร้อมครีบระบายความร้อน หลังเป็นดิสเบรกธรรมดา ล้ออัลลอยขนาด 17 นิ้ว หลังคากระจก Panoramic Glass Roof พร้อมม่านบังแดด ระบบมองข้างปรับด้วยไฟฟ้า พับด้วยมือ กระจกมองข้างพร้อมระบบอุ่น ไฟหน้าแบบ LED High Low Beam ไฟ Daytime Running Light แบบ LED และไฟท้ายแบบ LED ด้านภายในห้องโดยสารนั้นใช้เป็นสีทูโทน มีสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัย และสวิตช์ควบคุมหน้าจอมัลติฟังก์ชันบนพวงมาลัยด้วย พวงมาลัย power แบบ EPAS สวิตช์เปลี่ยนเกียร์แบบ Finger Touch Electric Shift มาตรวัดแบบ Full Digital ขนาด 5 นิ้ว กล้องบันทึกเหตุการณ์ Traffic Video Record ระบบปลดล็อกด้วยโทรศัพท์ เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังสีทูโทน เบาะนั่งคนขับปรับด้วยไฟฟ้าได้ 6 ทิศทาง เบาะนั่งผู้โดยสารตอนหน้าปรับด้วยมือ 4 ทิศทาง และเบาะนั่งด้านหลังแยกพับอิสระ 60-40 ได้ด้วย ด้านระบบความบันเทิงนั้น มีระบบเชื่อมต่อแบบไร้สายบลูทูธ หน้าจอกลางระบบสัมผัสทัชสกรีนขนาด 12.8 นิ้ว หน้าจอกลางหมุนแบบแนวตั้งและแนวนอนด้วยระบบไฟฟ้า ลำโพง 6 ตำแหน่ง ระบบชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สาย จากข้อมูลเบื้องต้นนี้ เพื่อนๆหลายคนคงจะเริ่มสนใจรถคันนี้แล้วนะครับ หากมีเวลาก็อย่าลืมไปเดินเยี่ยมชมรถคันนี้ในงาน Motor Expo 2022 หากคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ